ได้แล้ว <laughs>
ถ้ามันขึ้นมาก่นก็คือวัดได้ แต่ถ้ามันลงไปอีกก็วัดสวนไปคุย ทุกคนครับนักตกปลาเขาหู้กันปลารุดคือปลาใหญ่ ปลาที่ได้คือปลาน้อยอ่าปลาใหญ่มันรุดเหีย เป็นกูคนครับ
ไอคิมครับ
ครับ
สำหรับการตกสปิ๋วในวันนี้เนี่ยอยากให้ไอคิม
ครับ
สาธิตให้มือใหม่ดูว่ามันเป็นจะได้นะครับ
ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวแนะนำมือใหม่นะครับเหยื่อครับมันต้องปั้นเยอะก็ได้นะครับ ถ้าปั้นแล้วเราก็บีบประมาณตะขอมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ เราไม่ต้องเอาตะขอโพก็ได้นะครับเรากดถ้าปลามันดูเราคือวัดติดเลย โอเคครับผมใส่สองขอนะครับสปิววันนี้ ช่วงเจ้าเจ้าเขาไม่จำเป็นต้องขว้างไก่ก็ได้นะครับขว้างใกล้ๆป่ามันจะอยู่ใกล้อยู่นะครับ แต่ช่วงสายๆมาเขาก็ไก่น้อยเขาค่อยปรับครับช่วงเจ้าเจ้าผมก็ ตรงนี้หน้ามันจะลึกนะครับ มันจะเป็นฟัง
ครับแล้วสำหรับคนที่บ่ฮู้เหยื่อที่อ้ายใจมันเป็นอะหยังนะครับ
เขาชื่อไฮเกตครับไฮเกตตามร้านทั่วไปเลยไฮเกตถุงประมาณสามสี่สิบนี่แหละครับ คือไฮเกตผสมน้ำตกได้เลยครับ
อ๋อ
ถ้าใส่สองคอบางเตือก็เขาอาจจะใส่ไส้เดือนขอตั้งหลุมนะครับ อาหารขอตั้งบนเพราะว่าบางเตือเขากลัวเหยื่อเขาจะหมดนะครับ
ครับ
อันนี้ผมก็ไม่ได้ควางไกลนะครับ ห่างจากฝั่งอยู่ประมาณถ้าเป็น ชิงเดียวก็ประมาณสองสี่สามหกประมาณนั่นแหละครับเกิดนี้
ครับ
เขาก็ลดกันหน่อยถ้ามันมาตั้งเขาก็ลดกันนะครับ แล้วเขาปั้นกลับมาแต่ถ้ามันตั้งก็มีปัญหาครับ อันนี้ผมตก ถึงหน้าดินเลยนะครับกำแรกว่าผมจะตกบาลั่นไม่ได้ใส่ตะกั่วนะครับ จริงๆถ้าใส่ตะกั่วเขาใส่ตะกั่วลวดนะครับที่มันปั้นเอาไว้ปั้น กับ ลูกหมุนยาวนะครับ เราเอาคอไปให้ทุ่นมันจม
ครับผม
เขาค่อยวัดนะครับอ่าไปแล้วครับ
อ่า
ไปแล้ว
เพราะว่าถ้าพอกันนะครับว่าจะได้ก็
นี่ครับผม
โอ้
ดูนะมีไซส์ครับตัวนี้ ยังอยู่ยังอยู่ นี่ครับนี่ วู้วิรุธ วู้วิรุธ
โอ้ย
โอ้ย
เสียดาย <laughs> มันเป็นอย่างนะครับเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ย ครับตะกี้รุดครับผมใจห้อนล่ำไปนะไม่ได้เล่นกับมันเลยเดี๋ยวรอบนี้เอาใหม่ครับเดี๋ยวเล่นกับมันเนี่ยสักหน่อย โอ้ตะกี้ตัวใหญ่ครับ ฟังไปหน่อย ฟังปิ๊กครับเบ็ดเจ้าเนี่ยวันนี้มีธุระ ต้องไปต่อครับต้องเข้าเมืองครับ อ่าผมเริ่มไก่ง่ายครับ ถ้าว่าเราโยนไว้ไก่แล้วมันจมนะเราก็ปั่นกลับมา แล้วก็ค่อยปล่อยสายขึ้น เราให้ทุ่นมันลอยขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีระยะ stopper เราที่เราใส่บนกับหลุมอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวพอผมรอบครับ โอเคครับตั้งประมาณนี้แหละครับ ที่ผมตั้งประมาณนี้เพราะว่าเวลามีลมมามันจะบ่ค่อยค่อยคว้างครับ มันบ่ค่อยเอียง บ่ค่อยขยับเลยครับ พอไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ขนาดสปิ๋วประมาณเออถ้าเป็นชิงหลิวก็ขนาดประมาณสามหกนะครับ ถ้าโยนประมาณนี้ สามหกมาเกินสี่ห้าในประมาณนี้แหละครับ สามหกสี่ห้า โดยประมาณนะครับ มันเริ่มสายมาแล้ว ตอนนี้มันแปดโมงกว่าเขาก็เริ่มออกขยับออกไปกับน้อยกับน้อยครับ พอครับว่าเออได้ผมก่อนนะครับ ตะกี้ผมเตะห่อน้ำไปครับ ก็เลยรุดเหียครับ โอ้โหมาแล้วครับ รอบนี้ เล่นเห็นหน่อย
มาแล้วครับ
โอ้อันนี้ตัวมันใหญ่ครับ
โอ้โห ก็ถือว่าได้เนาะครับ
ครับ
มันเป็นยัง
แล้วก็อันนี้ผมไม่ได้เอา ไอ้มาเตยนะครับ นี่
ครับผม
สวิงไม่ได้เอามาครับสวิงไว้หลังรถคุณครับ อันนี้ครับก็ นี่ตัวประมาณนี้ครับกำลังทอดกินมันเลย ตัวนี้ประมาณ ขีดขีดไปอ่ะเดี๋ยวเราจังไม่พอเลย อันนี้สายตีผมตัดไปเจ้านะโอ้ อะไรครับ ขีดสี่ห้าครับ
อ๋อ
ขีดไปครับผม ถ้าเป็นปลาริมก็ ตัวก็ประมาณเกือบสองนิ้วแล้วนะครับ ถ้าประมาณนี้ โอเคครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ